ตอนที่ เก้าร้อยหกสิบสาม ภาพร่างดวงดาวลี้ลับ ผมชนะซูผิงกล่าว แม้จะโล่งใจผู้เฒ่าหยานก็พูดด้วยน้ำเสียงค่อนข้างลำบากใจฉันคิดว่าเธอจะแพ้รอบนี้เธออยู่ที่นั่นเพียงสองนาทีฉันรู้ว่าเธอมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่นี่มันเร็วเกินไป เขารู้สึกทึ่งกับความสามารถของซูผิงจริงๆเขาประหลาดใจกับมันทุกครั้งเธอต้องการที่จะท้าทายต่อไปเลยไหม ครับผมต้องการท้าทายอันดับที่สี่สิบซูผิงกล่าว ไม่มีปัญหาผู้เฒ่าหยานตอบรับคำขอของเขาทันที ห้านาทีต่อมาซูผิงออกจากสนามรบเสมือนจริงอีกครั้งผู้เฒ่าถามทันทีว่าแล้วคราวนี้ล่ะเธอชนะไหม ผมชนะซูผิงกล่าวต่อคุณช่วยนัดอันดับที่สามสิบให้ผมด้วย อันดับที่สามสิบผู้เฒ่าหยานตกอยู่ในภวังค์ซูผิงสามารถต่อสู้กับอันดับสามสิบของอันดับราชาเทพได้แล้วเหรอเขาอยู่ระดับดวงดาวมานานแค่ไหนกัน ได้สิผู้เฒ่าหยานตอบรับคำขอ หลังจากนั้นไม่นานการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นครั้งนี้ซูผิงใช้เวลาแปดนาทีในการลืมตาอีกครั้งผู้เฒ่าหยานถามอย่างรวดเร็วเธอชนะไหม ผมแพ้ซูผิงส่ายหัวและครุ่นคิดถึงการต่อสู้ครั้งก่อนเขาใช้ทักษะและพลังทั้งหมดที่เขามีถึงกระนั้นเขาก็พ่ายแพ้ในที่สุดคู่ต่อสู้ของเขาใช้เทคนิคลับแปลกๆที่สามารถทำลายโลกใบเล็กของเขาและปิดการใช้งานพลังแห่งศรัทธาชั่วขณะหนึ่งพลังดวงดาวของเขาถูกระงับไว้ครึ่งหนึ่ง ฉันต้องสะสมพลังในร่างกายของฉันให้มากขึ้นกายาของฉันสามารถก้าวหน้าได้อีกเทคนิคลับของฉันก็เช่นกันซูผิงตระหนักถึงข้อบกพร่องของเขาหลังจากการต่อสู้หากปราศจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดเขาจะยังคงอยู่ภายใต้ภาพลวงตาว่าเขาไร้เทียมทานด้วยพลังที่เขาค้นพบใหม่ ไม่สามารถตรวจสอบข้อบกพร่องได้หากไม่ล้มเหลว เป็นอันเข้าใจได้ผู้เฒ่าหยานไม่แปลกใจเพราะคิดไว้แล้วว่าเขาคงแพ้คงจะน่าแปลกใจถ้าซูผิงชนะอีกครั้งท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่ผู้บ่มเพาะระดับดวงดาวจะแพ้อันดับที่สามสิบของอันดับราชาเทพ เธอยังใหม่ในระดับดวงดาวแม้ว่าการฝึกพิเศษของนายท่านจะสิ้นสุดแล้วแต่ก็ยังมีอะไรให้พัฒนาอีกมากค่อยท้าทายพวกเขาอีกครั้งหลังจากนี้อีกสักสองสามปีเถอะผู้เฒ่าหยานกล่าว ซูผิงพยักหน้าเขาไม่รอช้าเขากลับมาพร้อมกับผู้เฒ่าหยานเพื่อบ่มเพาะต่อไป ภายในห้องฝึกซูผิงรวมพลังดวงดาวและรวมดวงดาวไว้ในร่างกายของเขาภาพร่างดวงดาวภาพที่สามคือเป้าหมายของเขา ภาพร่างดาวดวงที่สองทำให้เขามีพละกำลังที่ไม่สิ้นสุดและภาพร่างดาวดวงที่สามสามารถเสริมการป้องกันของเขาได้อีกการป้องกันดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงทางกายภาพเท่านั้นมันยังเกี่ยวข้องกับแง่มุมอื่นๆอีกมากมายเช่นพลังจิตและพลังดวงดาว พลังดวงดาวส่วนหนึ่งเปราะบางมันจะแหลกสลายหรือถูกกักขังโดยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ายกตัวอย่างการต่อสู้ครั้งก่อนพลังดวงดาวครึ่งหนึ่งของซูผิงถูกระงับโดยเทคนิคลึกลับของคู่ต่อสู้อย่างไรก็ตามหากพลังดวงดาวของเขาแข็งแกร่งกว่านี้มันจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในสถานการณ์เช่นนั้น รูนดวงดาวพุ่งสูงขึ้นและกระเพื่อมภายในห้องฝึกพวกมันมีประสิทธิภาพมากจนผู้คนสามารถบ่มเพาะได้โดยอัตโนมัติแม้ว่าจะนอนอยู่ที่นี่ก็ตามการบ่มเพาะอย่างมีสติจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรหายากนอกเหนือจากค่ายกลรูนดวงดาวบางอย่างสามารถกระตุ้นหลอดเลือดและเร่งความเร็วของการดูดซับพลังดวงดาวได้บางชนิดสามารถจุดไฟเผาร่างกายเพื่อปรับแต่งพลังดวงดาวยาทั้งหมดนั้นพร้อมสำหรับให้ซูผิงใช้ ซูผิงรวมดาว ยี่สิบเจ็ด ดวงในเวลาเพียงสองเดือนเขาสามารถพัฒนาภาพร่างดวงดาวภาพที่สามไปได้ด้วยดี หลายวันผ่านไปและในที่สุดภาพร่างดวงดาวที่สามก็ถูกควบแน่นในที่สุด ภาพร่างดวงดาวดาวลี้ลับซูผิงเปิดใช้งานพลังดวงดาวของเขาและพลังงานพิเศษก็พุ่งออกมาจากภาพร่างดาวดวงที่สามที่อยู่ในร่างกายของเขาจิตใจสายตาและหูของเขาเฉียบแหลมขึ้น อัจฉริยะทั้งหมดในอันดับราชาเทพเล็งไปที่คอหัวใจและพลังชีวิตอื่นๆของฉันในการต่อสู้ครั้งก่อนเพราะพวกเขาแทบจะไม่สามารถทำให้เกิดรอยบุบในส่วนอื่นๆของร่างกายฉันได้ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะยังสามารถตัดคอของฉันได้อยู่ไหมหลังจากที่ฉันได้รับการเสริมกำลังโดยภาพร่างดวงดาวดาวลี้ลับ ซูผิงออกจากห้องฝึกขณะครุ่นคิด ผู้เฒ่าหยานรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าซูผิงต้องการท้าทายอันดับราชาเทพอีกครั้งเพราะเขาไม่ได้รับการฝึกฝนพิเศษใดๆเพิ่มเขามีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนในสองเดือนแต่ไม่น่ามาก อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แนะนำซูผิงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากเขาถือว่าเป็นโอกาสในการฝึกฝน เขาไม่ได้ไปกับซูผิงในครั้งนี้เขาเพียงแค่บอกวิธีการนัดหมายและให้บัญชีที่มีเงินมากพอสำหรับการนัดหมายซูผิงมาถึงพลาซ่าเพียงลำพังเขานัดหมายตามที่ผู้เฒ่าหยานบอกจากนั้นสวมหมวกเสมือนจริงและรอต่อสู้ ในไม่ช้าคู่ต่อสู้ของเขาก็ปรากฏตัวผู้บ่มเพาะในอันดับที่สามสิบเขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นซูผิงผสานคู่เข้ากับอสูรของเขาและปะทะกับคู่ต่อสู้เหมือนเคย อย่างไรก็ตามซูผิงไม่ได้หลบเลี่ยงหรือต่อต้านในครั้งนี้เพียงแต่ยืนนิ่งอยู่กับที่ ปัง หอกของฝ่ายตรงข้ามแทงที่คอของเขาน่าแปลกที่มันไม่สามารถแทงเขาได้หอกทิ้งจุดสีแดงเล็กๆไว้บนผิวของเขาหลังจากที่เด้งกลับซึ่งไม่นานก็หายไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างที่ฉันคาดไว้ ซูผิงค่อนข้างดีใจคู่ต่อสู้ของเขาค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยหอกที่น่าจะเป็นสมบัติลับที่ทรงพลังอย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาแข็งแกร่งเกินไปร่างอีกาทองคำของเขาแข็งแกร่งพอๆกับเจ้าดวงดาวและถูกกระตุ้นเพิ่มเติมโดยทั้งเลือดของฟีนิกซ์อมตะและภาพร่างดวงดาวดาวลี้ลับเขาอาจจะยังคงปลอดภัยแม้ว่าเขาจะถูกโจมตีโดยเจ้าดวงดาวนับร้อยคนก็ตาม คนเดียวที่สามารถทำร้ายเขาได้คืออัจฉริยะที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่พลังของนักรบที่มีพรสวรรค์แบบนั้นยังต่ำกว่ายอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวพวกเขาก็เกินขอบเขตของเจ้าดวงดาวที่อยู่ในอันดับต้นๆของอันดับราชาเทพพวกเขาสามารถทำลายเจ้าดวงดาวขั้นสูงได้อย่างง่ายดาย ปัง ซูผิงฟันดาบเขาไม่ได้พยายามปกป้องตัวเองอีกต่อไปในขณะที่เขาโจมตีเต็มกำลัง ในไม่ช้าชายหนุ่มรูปงามก็แสดงเทคนิคแปลกๆแบบเดียวกันซึ่งเริ่มกัดกร่อนโลกใบเล็กของซูผิงอย่างไรก็ตามอัตราการกัดกร่อนนั้นช้าลงมากในครั้งนี้หลุมถูกสร้างขึ้นในเวลาเพียงหนึ่งนาทีเมื่อพวกเขาต่อสู้กันครั้งแรกแต่ตอนนี้โลกใบเล็กของเขาไม่แตกจนกระทั่งผ่านไปหลายนาที ไม่กี่นาทีก็เกินพอที่ซูผิงจะทำได้เขาไม่เชื่อว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะสามารถใช้เทคนิคอันทรงพลังนี้ได้หลายนาทีเขาจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงถ้าเขาทำได้ นอกเหนือจากโลกใบเล็กของเขาแล้วพลังดวงดาวภายในร่างกายของซูผิงไม่ได้ถูกระงับเหมือนเดิมอีกต่อไปเขายังคงได้รับผลกระทบแต่เขายังควบคุมพลังดวงดาวส่วนใหญ่ของเขาได้ นาทีต่อมาเทคนิคแปลกๆของคู่ต่อสู้ก็หายไปและซูผิงก็รู้สึกได้ทันทีว่าเขาได้รับการเสริมพลังเขาฆ่าผู้ชายคนนั้นในเวลาเพียงสิบวินาที ในที่สุดเขาก็เอาชนะผู้บ่มเพาะในอันดับที่สามสิบซูผิงตื่นเต้นมากเขาคิดว่าเขาเข้าใกล้สิบอันดับแรกแล้วจริงๆเมื่อเขากลับไปที่พลาซ่าซูผิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจท้าทายอันดับที่สิบเลยทันทีอันดับสิบเป็นผู้หญิงที่สวมชุดคลุมสีดำเธอมีรูปร่างที่เย้ายวนและแก้มสีซีดดวงตาของเธอมีสีเขียวใส หนึ่งนาทีต่อมา ซูผิงพบว่าตัวเองกลับมาที่พลาซ่าเขากระพริบตาและพบว่ามันยากที่จะเชื่อเขารู้อยู่แล้วว่าเธอต้องแข็งแกร่งกว่าอันดับที่สามสิบมาก แต่เธอกลับแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดเธอไม่สามารถทำร้ายร่างกายของเขาได้แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและทักษะขั้นสูงสุดของเธอเธอตัดหัวของเขาออกอย่างง่ายดาย เธอเชี่ยวชาญวิธีแห่งการทำลายล้าง วิธีแห่งการทำลายล้างของเธอเหนือกว่าของฉันมากพลังของเธอทำลายล้างมากจนแม้แต่เจ้าดวงดาวที่ถูกเลี้ยงดูโดยองค์กรใหญ่ๆก็อาจจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเธอได้แม้แต่ครั้งเดียวซูผิงคิด เขายังสงสัยว่าสร้อยข้อมือสีม่วงที่อาจารย์ของเขามอบให้สามารถต้านทานการโจมตีของผู้หญิงคนนั้นได้ไหม ฉันอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นบนวิธีแห่งเวลาการทำลายล้างและชีวิตฉันอาจจะกลายเป็นอมตะที่แท้จริงถ้าฉันได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีแห่งชีวิต แม้ว่าหัวของฉันจะระเบิดและร่างกายของฉันถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆฉันก็ยังสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยเลือดเพียงหยดเดียวดวงตาของซูผิงเป็นประกายเขาตระหนักว่าเขายังมีช่องว่างอีกมากสำหรับการปรับปรุง เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและท้าทายอันดับที่ยี่สิบ หลายนาทีต่อมาซูผิงลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาล้มเหลวแม้แต่อันดับที่ยี่สิบก็ยังแข็งแกร่งจนน่าเกรงขามปัจจุบันเขามีผิวหนังที่แข็งแรงมากแต่คู่ต่อสู้ของเขาทำให้ร่างกายของเขาเสื่อมโทรมด้วยพิษพิเศษเอาชนะเขาได้ในที่สุด ฉันต้านทานพิษได้ค่อนข้างดีแต่พิษของเขาทะลวงโลกใบเล็กของฉันแปลกมากซูผิงส่ายหัว อัจฉริยะที่โดดเด่นล้วนมีไพ่ตายที่ไม่ธรรมดาซูผิงต้องยอมรับว่าพวกเขาเก่งจริงๆเขาไม่ได้อยู่นานเกินไปเขาออกจากพลาซ่าและบ่มเพาะต่อไป ตอนที่ เก้าร้อยหกสิบสี่ สามปี เวลาดำเนินไปสามปีผ่านไปในพริบตา ผู้เฒ่าหยานเห็นว่าสามปีไม่มีอะไรมากไปกว่าการดีดนิ้วเขาดื่มชาทำสวนและสอนอสูรน้อยทุกวันเขาแทบจะไม่ได้ใช้เวลาไปกับการดูแลการบ่มเพาะของซูผิงเลย ซูผิงมีความขยันหมั่นเพียรในขณะที่เขาบ่มเพาะอย่างสันโดษตลอดเวลาและจะออกมาก็ต่อเมื่อเขาต้องการท้าทายนักรบในอันดับราชาเทพพวกเขาไม่ค่อยพูดถึงเรื่องใดเลยยกเว้นวิชาดาบพันสายฝนและสิ่งต่างๆเกี่ยวกับวิถีดั้งเดิม ผู้เฒ่าหยานได้เรียนรู้ว่านอกจากวิถีแห่งเวลาแล้วซูผิงยังเข้าใจวิถีแห่งการทำลายล้างด้วยตัวเขาเอง บวกกับวิถีแห่งชีวิตที่อาจารย์ของเขาสอนเขาซูผิงเรียนรู้กฎสูงสุดสามในสี่ข้อแล้วนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวแม้แต่ในหมู่เจ้าดวงดาว ความเข้าใจของซูผิงเกี่ยวกับกฎสูงสุดทั้งสามเพิ่มสูงขึ้นตลอดสามปีที่ผ่านมาเขายังสามารถเรียกตัวตนในอนาคตของเขาได้เพียงแต่ตัวเขาในอนาคตยังมีการบ่มเพาะระดับเดียวกัน เมื่อกลายเป็นยอดฝีมือแล้วซูผิงจึงเข้าใจการเรียกตัวเองในอนาคตได้ดีขึ้นเขาตระหนักว่าเทคนิคนี้มีข้อบกพร่องแม้ว่าจะดูน่ากลัวก็ตาม อย่างแรกตัวตนที่เรียกจะไม่มีอสูร อย่างที่สองตัวตนในอนาคตจะอ่อนแอลงอย่างมากจากความผิดปกติจากกฎแห่งเวลาตัวอย่างเช่นพวกเขาไม่สามารถใช้กฎแห่งเวลาในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้นได้ เว้นแต่เขาจะโชคดีและสามารถเรียกตัวเองในอนาคตในระดับที่สูงกว่าได้จะไม่มีโอกาสที่ตัวตนที่เรียกออกมาจะแข็งแกร่งเหมือนตัวจริง พูดได้เลยว่าแม้ว่าตัวตนในอนาคตทั้งสองที่พุทธองค์หกชีวิตเรียกมานั้นอยู่ในระดับดวงดาวแต่พวกเขาไม่ได้แสดงถึงพลังต่อสู้ที่แท้จริงของเขาระดับดวงดาวตอนนี้เขาก้าวหน้าอย่างแท้จริงและกลายเป็นนักรบระดับดวงดาวเขาแข็งแกร่งกว่าตัวตนในอนาคตทั้งสองที่เขาเรียกออกมาในการต่อสู้ครั้งนั้นอย่างแน่นอน ความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับวิถีแห่งเวลาไม่ลึกเท่าของเขาเขาต้องมีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้บางทีตอนนี้เขาอาจสามารถเรียกตัวตนในอนาคตที่อยู่ในสภาวะเจ้าดวงดาวออกมาได้แล้วก็ได้ซูผิงคิด ในช่วงสามปีซูผิงมีความก้าวหน้าอย่างมากในวิธีแห่งการทำลายล้างเพราะเขามักจะท้าทายหญิงชุดดำที่อยู่ในอันดับที่สิบของอันดับราชาเทพเขาได้เรียนรู้มากมายจากวิธีที่เธอใช้ในวิธีแห่งการทำลายล้างสามารถพูดได้เลยว่าเธอเป็นอาจารย์ของซูผิง ความก้าวหน้าของฉันในวิถีแห่งชีวิตนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดท้ายที่สุดอาจารย์ของฉันได้สอนความรู้ทั้งหมดที่ฉันต้องการฉันจะสามารถฟื้นฟูร่างกายของฉันจากความว่างเปล่าด้วยความเชี่ยวชาญในปัจจุบันของฉันแม้ว่าร่างกายของฉันจะถูกทำลายตราบใดที่พลังจิตของฉันยังคงอยู่ฉันเกือบจะเป็นอมตะเหมือนกับโครงกระดูกน้อย นอกจากนี้วิถีแห่งชีวิตไม่เพียงแต่เพิ่มความสามารถในการเอชีวิตรอดของฉันเท่านั้นแต่ยังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับฉันด้วยมันทำให้แน่ใจได้ว่าพลังดวงดาวของฉันไหลเวียนอยู่ในร่างกายของฉันอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อเขาเข้าใจกฎดีแล้วในที่สุดซูผิงก็ตระหนักว่ากฎสูงสุดทั้งสี่นั้นน่ากลัวเพียงใด เนื่องจากกฎดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่การป้องกันวิถีแห่งชีวิตจึงสามารถรักษาเขาได้อย่างรวดเร็วและให้ความแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อแก่เขาพูดง่ายๆก็คือตราบใดที่ศัตรูของเขาไม่สามารถฆ่าเขาได้ในทันทีพวกเขาจะแพ้ในสงครามยืดเยื้อแน่ สามปีแล้วเหรอภายในห้องฝึกซูผิงค่อยๆลืมตาขึ้นและมองห้องฝึกด้วยความรู้สึกหลากหลายเขาอยู่ที่นี่เป็นเวลาหกปีเขาพักอยู่ในสภาเทพอมตะแค่สามปีแต่เขาชะลอการไหลของเวลาในห้องฝึกสองวันภายในห้องเท่ากับหนึ่งวันในโลกภายนอก เขาบ่มเพาะทั้งหมดประมาณห้าปีซูผิงได้เกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ในช่วงเวลานั้น ระดับของเขาเพิ่มขึ้นจากระดับดวงดาวขั้นต้นเป็นขั้นสูงตราบใดที่เขาเต็มใจเขาก็สามารถเป็นเจ้าดวงดาวได้ทุกเมื่อ นอกจากการควบคุมกฎสูงสุดทั้งสามแล้วซูผิงยังสะสมพลังดวงดาวมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขายังก้าวหน้าอย่างมากในแผนภูมิดวงดาวโกลาหลเขาได้ควบรวมภาพร่างดวงดาวอีกสองภาพนั่นคือมิติแห่งสวรรค์และทะเลจักรวาล ภาพร่างดวงดาวทั้งสองนำมาซึ่งความสามารถใหม่ที่เกี่ยวข้องกับความเร็วและมิติ ภาพร่างดวงดาวมิติแห่งสวรรค์เพิ่มความเร็วของเขาในทุกๆด้านรวมถึงจิตใจและการถ่ายทอดพลังดวงดาวทุกด้านนั้นเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก สำหรับภาพร่างดวงดาวที่ห้าทะเลจักรวาลมันทำให้วิถีแห่งมิติของซูผิงสมบูรณ์แบบ แม้ว่าวิถีแห่งมิติไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในสี่กฎสูงสุดแต่ก็หายากและล้ำค่าเช่นกันซูผิงสามารถกลายเป็นเจ้าดวงดาวได้ทุกเมื่อด้วยความเข้าใจที่สมบูรณ์แบบของเขาเกี่ยวกับวิถีแห่งมิติตอนนี้เขาสามารถบุกเข้าไปในมิติชั้นเจ็ดได้ด้วยวิถีแห่งเวลามันจะยากขึ้นมากถ้าเขาต้องใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพซึ่งอาจจบลงด้วยความล้มเหลว ภาพร่างดวงดาวที่หกมีชื่อว่าลูกตุ้มซึ่งเกี่ยวข้องกับเวลาความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับกฎแห่งเวลาจะสมบูรณ์แบบถ้าฉันจัดการควบรวมมันได้สิ่งนี้จะช่วยให้ฉันควบคุมพลังแห่งเวลาได้ฉันจะสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ชั่วครู่ซูผิงตั้งตารอภาพร่างดวงดาวที่หกที่เขากำลังจะฝึกฝน ในเวลาเดียวกันเขาได้ตระหนักอีกครั้งว่าแผนภูมิดวงดาวโกลาหลน่ากลัวเพียงใดเขาจะเข้าใจวิธีแห่งเวลาโดยธรรมชาติตราบเท่าที่เขากลั่นกรองภาพร่างดวงดาวที่หกแม้ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมัน เทคนิคนั่นมีกฎแห่งเวลา นอกจากนี้ภาพร่างดวงดาวที่เจ็ดก็มีกฎแห่งเวลาด้วยเหมือนกันซูผิงพบว่ามันยากที่จะจินตนาการว่าสิ่งมีชีวิตประเภทใดสามารถสร้างเทคนิคที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ น่าเสียดายที่การวาดภาพใหม่แต่ละภาพทำได้ยากกว่าเดิมถึงสองเท่า ฉันต้องควบแน่นดาว ยี่สิบเจ็ด ดวงเพื่อสร้างภาพร่างดวงดาวที่สามภาพที่สี่ต้องการดาว สามสิบหก ดวงและภาพที่ห้าต้องการ สี่สิบห้า ดวงส่วนภาพร่างดวงดาวที่หกต้องการดาวมากเกือบเท่ากับภาพร่างดวงดาวก่อนหน้ารวมกันซูผิงมีหลากหลายความรู้สึก มันทำให้เขาต้องใช้เวลาเยอะขึ้นแม้ว่าตอนนี้เขาจะมีทรัพยากรล้ำค่าที่ไม่รู้จักหมดสิ้นหากเป็นโลกภายนอกเขาอาจต้องใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จแบบนี้ ฉันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปีในการกลั่นกรองภาพร่างดวงดาวที่หกถ้าฉันยังบ่มเพาะที่นี่ผู้เฒ่าหยานบอกว่าฉันสามารถหาแหล่งฝึกในโลกภายนอกได้เช่นกันหากฉันตัดสินใจออกไปข้างนอกยกเว้นว่าพวกมันจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับที่นี่เนื่องจากไม่มีค่ายกลดวงดาวพิเศษ ซูผิงมองห้องฝึกซ้อมเขาลังเลที่จะไปแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจกลับไปที่ร้านของเขา เพราะนั่นคือที่ที่เป็นของเขาอย่างแท้จริง เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้เจอถังยู่หรานและโจแอนนาเขาสงสัยว่าพวกเธอบริหารร้านเป็นยังไงบ้างเขาห่างจากธุรกิจมานานกว่าสามปีแล้วเขาเป็นเจ้านายที่ขาดความรับผิดชอบ นอกจากนี้โจแอนนายังได้รับการจัดอันดับให้เป็นพนักงานดีเด่นมานานมากแล้วคำสัญญาของเขาที่จะพาเธอไปที่แดนเทพอาเคียนนั้นนานเกินกำหนดแล้วมันเป็นความปรารถนาตลอดชีวิตของเธอ ซูผิงส่ายหัวและยืนขึ้นขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง